โอ้ยโอ้ร้อนมากแม่ โอ้ย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเค้กแซ๊บแซ่บอีกแล้วนะคะแม่ วันนี้คุณชาเขาทำ น้ำยาปลาดุก ลูกชิ้นปลากายค่ะ เห็นบอกว่าเป็นของเพชรบูรณ์นะคะแม่ เมื่อกี้ชิมแล้วแซ่บเวอร์เผ็ดควันห่วยๆเลยค่ะ เทเลยนะคะ กลืนน้ำลายเสย จะใส่ปลาดุกปลาดุกนี่จะเอาไปทอด ชุบแป้งสักนิดหน่อย หอมมาก น่ากินไหม มาชิมน้ำมันก่อน โอ้ย รสชาติเข้มข้น ปลาดุกค่ะ แล้วก็มีปลากาย ผักเยอะ อยากจะใช้มือใช้มือดีกว่าไหม ขออนุญาตใช้มือนะคะ มาค่ะแม่ มาแซ่บๆน้ำกันด้วยจ้า โอ้ กินปลากายค่ะ เราไม่ค่อยชอบกินลูกชิ้นปลากาย ชอบกินปลาดุกมากกว่า ใส่ใบยี่หร่าด้วยค่ะทุกคนค่ะ หน่อไม้ฝรั่งด้วย ผักกาดดอง เครื่องแกงนี่แบบว่า ทั้งพริกแห้งพริกสด แล้วก็เอาพริกไทยอ่อนนะคะเม็ดไปปั่นด้วย ผักอีตู อร่อยอ่ะ นี่ค่ะใบยี่หร่า เผ็ดร้อนเครื่องเทศมาก อร่อย ปลาดุกชิ้นใหญ่ๆค่ะดูควัน <laughs> เห็นควันไหม เพิ่งแกงเสร็จใหม่ๆเมื่อกี้ แกงให้น้องๆพนักงานกิน เค้กกับคุณชายก็กินด้วยค่ะ คำโตๆไปเลยจะสาว สายบัวลวก อร่อย ร้อน มันฝรั่งอ่อนๆ ลูกชิ้นปลากายนี่ก็เอามาปั่นเองนะคะเอาปลากายก็ ที่เขา ขูดมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาใส่เครื่องปั่นอีกทีนึงปรุงรสอีกนิดหน่อย เด้งหนึบเวอร์ หนังหนึบอ่ะ มันได้เลยเถอะมาก เค้กฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเค้กแซ๊บแซ่บด้วยนะคะจะมีเมนูเด็ดๆมาให้เพื่อนๆได้ชมแน่นอนค่ะวันนี้ถ้าเค้ก